สีแปลกๆหน่อย นะครับเปลี่ยนสูตรนะครับสูตรใหม่พี่น้องสูตรเก่านี่มันเงียบเหงาเสียเหลือเกิน <laughs> สูตรเก่านี่มันเงียบนะครับอันนี้เปลี่ยนสูตรใหม่เลยนะครับเลขซองเปลี่ยนสูตรใหม่ แต่ว่าเลข3ตัวยังสูตรเก่าอยู่นะเพราะว่ามันค่อนข้างจะดุอยู่ ค่อนข้างจะดุค่อนข้างจะเข้าบ่อยอยู่ นะถ้าเป็นเลข3ตัวยังสูตรเดิมนะเลข3ตัวสูตรเดิมครับแต่ถ้าเลขตัวฟันตัวกันเนี่ยจะเป็นสูตรใหม่นะครับอันนี้นะครับฟัน9นะงวดนี้ฟัน9นะครับ ฟัน9ตัวเจาะนะครับ97 90นะครับ97 90นะกลับได้กลับนะครับกลับได้กลับนะ ต่อไปครับเป็นตัวกันนะอันนี้คือชุดตัวกันก็จะเป็น2ตัวคือเก่าพี่น้อง2ตัวนะครับ2ตัวกัน2ตัวฟันนะครับนะชอบตัวไหน นะชอบตัวไหนจัดได้เลยนะครับอันไหนมันอันก็เว้นไว้พี่น้องเนาะ นะอันไหนมันอันก็เว้นไว้ผู้ใดใดมาแล้วก็ดีใจน้ำนะครับสำหรับเด็กที่มันดังอยู่แล้วนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่ครับ9779นะครับมันก็ดังอยู่แล้วแหละต่อให้ผมไม่ให้ต่อให้ผม ไม่ได้พูดถึงมันก็ดังเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็พยายามแล้วเด้เนี่ยผมพยายามที่สุดแล้วนะครับที่สิบ่เอาเลขที่มันดัง สังเกตดีๆมีเลขดังอยู่บ่กี่โตพี่น้อง นะ ต่อไปครับอันนี้สำคัญเลย หมัดเดียว นะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับหมัดเดียว สำคัญเลยหมัดเดียวนะครับหมัดเดียวงวดนี้นะครับ เป็นตัวนี้จ้ะ หมัดเดียวงวดนี้พี่น้องจ้านะครับ เป็นตัวนี้เด้อพี่น้องนะครับ เป็นตัวนี้ครับผม อันนี้หมัดเดียวนะครับอันนี้หมัดเดียวนะ เลขซองนะครับฟัน9นะครับฟัน9กัน3นะ ฟัน9กัน3นะครับหมัดเดียว4114นะครับตรงกันเลยอาจารย์ ตรงกันเลยใช่ไหม <laughs> ตรงกันเลยเป็นว่าตรงกันเลยเป็นว่าพี่น้องนะครับหมัดเดียว4114นะครับหมัดเดียว4114นะใครชอบก็ จัดได้ครับแคปไว้แล้วนำไปเล่นได้นะยังเหลือเลข3ตัวครับ ยังเหลือเลข3ตัวนะตัวสุดท้ายเป็นชุดสุดท้ายเลย อ่ะพี่น้องจ๋านะครับ สุดท้ายครับผม เลขซองนะครับ <coughs> อันนี้เลขซองชุดเต็มนะครับจะเหลือเฉพาะเลข ก็จะเหลือเฉพาะเลขสายด่วนนะครับ เหลือเฉพาะเลขสายด่วน นะครับสายด่วนคืนนี้นะครับใคร ที่ยังไม่ <laughs> 7อะไรทุกคน7อะไรจ๊ะ เจ็ดหยังพี่น้องจ๋าเจ็ดหยังครับผม <laughs> เอาพัดลมเป่านี้จะได้ไวๆ <laughs> ไม่มีไม่มีครับไม่มี ปากเป่ากับบ่ได้พี่น้องธูปเขาเจ้าบ่ให้ใช้ปากเป่านะครับ ปากเป่าเป่าเทียนเป่าธูปเขาเจ้าบ่ให้ใช้นะครับ มันไม่ดีเนาะ เห็นเป็นเลขอะไรครับ720งานเข้าแล้วค่ะ <laughs> ใช่ไหม720ไหมทุกคน แม่นบอพี่น้องยืนยันให้ผมแน่นะครับ 2,000 นะครับ 2,200 คนตรงนี้นะครับ ใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับให้พิมพ์คำว่า720มานะครับ ทุกคนจ๋านะครับ ทุกคนนะครับ ที่ดูไลฟ์สดนะตอนนี้นะครับ 2,200 คนนะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่า720มาพร้อมกันจ้า พิมพ์คำว่า720มาพร้อมกันครับผม นะ <coughs> พิมพ์720มาเลยครับผมใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับขอให้ปังขอให้ปังนะครับ ขอให้ปังทุกคนนะ ขอให้ได้3ตัวตรงนะครับ3ตัวตรง นะครับเห็นลอตเตอรี่อยู่ไหนนะครับเป็นเลข720ก็ลองหาไว้นะ <coughs> โอเคไหมจ๊ะ แม่นๆนะครับ720นะขอให้ปังนะทุกคนใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วขอให้ปังขอให้ปังเด้อพี่น้อง ขอให้ปังนะครับ พิมพ์720มาครับใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์720มาตอนนี้เลยจ้า ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
อ่ะอาจารย์ขา งวดที่แล้วเนี่ยเรา
จ๋า
ปังๆเลยนะ
เราปังเลขธูปค่ะ
เลขธูป ปั๊บปั๊บปั๊บป้ามาแล้วจ้า
023 งวดนี้ดูซิว่าเลขธูปของเราจะปัง สุดๆอีกไหมนะคะเมื่องวดที่แล้วเนี่ยประวัติศาสตร์ในการซื้อลอตเตอรี่และถูกในเพจของเราเยอะมากค่ะอาจารย์ค่ะ
โอ้โหและที่สำคัญอาจารย์เลขธูปเข้าปังมาเกือบทุกงวดเลย
ใช่
เลขธูปอาจารย์ชัดอาจารย์เคเข้าปังเกือบทุกงวดเลย
นะคะ ใช
นะครับและงวดนี้ครับแฟนเพจทุกคนทุกท่านครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะครับร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันอาจารย์ครับ
่ จ้ะ
จากการแบ่งปันของแฟนเพจหลายๆงวดที่ผ่านมานะ
ใช่ค่ะ
เลขเข้าเลขปังมนมนโค้งๆเหมือนจะสองจะไม่ยังไง
ยังไงอะที่รักยังไงอะ มันยังไงอะที่รักจ๋านะคะใช้ได้ไหม เลขธูปของอาจารย์เคกับอาจารย์ชัดเนี่ยส่วนใหญ่สามีภรรยาจะมีความสัมพันธ์กันทางด้านของเลขธูปมากๆเลยนะคะและด้านหลังกระถางธูปขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึง ก่อนหน้านี้เราจุด023แล้วใส่ไปในกล่องให้ใครเป็นแฟนเพจประจำถามว่าได้จริงไหมอาจารย์เคจุดก่อนนะงวดที่เป็น2ของ023นะจุดให้ก่อน แต่คณะแฟนเพจบอกอยากลุ้นใกล้ใกล้ใกล้หวยออกอยากลุ้นจุดแบบว่าไม่อัดคลิปไว้ได้ไหมได้แต่ตอนนี้มีปัญหาตรงที่ว่าเอวลั่นไปตลาดไม่ค่อยได้แล้วใครอยากได้เลขธูปก่อนนะอาจารย์แค่จะจุดตอนเย็นของวันที่1เป็นของกลางเดือนกันยาคุณจะ CF สินค้าอะไรก็ได้แถมไปให้ไม่คิดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการให้เลขธูปนะ
โอ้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 ไปดูกันก่อนไปดูกันก่อน
โอ้ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปดูกันก่อน
นะมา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 
เฮ้ยอาจารย์
จ๋า
เลขชอบแน่นอน
จริงเหรอ
ดูดู ดู
ไหน ไหนอาจารย์น่าจะเห็นก่อนเพื่อนๆกับหนูแต่ว่าหนูกับแฟนเพจจะเห็นพร้อมกันเพราะว่าว้ายว้ายว้ายคุณพระคุณเจ้า
ดูดู ดู
อาจารย์หนูจะหาซื้อลอตเตอรี่ได้ง่ายแล้วนะไขว้ตัวละเหลือน้อยแล้วนะ
ไม่รู้อะ ถ้าตัวที่สามมีเจ็ดนี่คือได้แน่
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเลยนะคะ แฟนเพจทำไมมันได้ถูกใจอย่างนี้แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอใครขอมันนะอาจารย์ชัดกับอาจารย์เคจับคนละแท่งนะคะของอาจารย์ชัดจุดเมื่อ5วันก่อนหน้านี้ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ของอาจารย์เคเพิ่งจุดล่าสุดวันนี้เองนะเลขล่ามาแหลงแล้ว ถ้าเจอแม่ค้าแต่แถว ปั่นจักรยานมาเขาจะบอกยังไงคะอาจารย์ถ้าพรุ่งนี้หวยออกเขาจะพูดยังไงนะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้รวยจะพรุ่งนี้รวย
ไอ้
ไม่รู้ว่าแท่งสองมาสวยมาก
หูอาจารย์
42สุดปัง
4 2สุดปังแฟนเพจพิมพ์ให้หน่อยได้ไหมคะ
สุดปัง
หูแฟนเพจ ถ้ามา7หรือมาอย่างอื่นนี่ก็ง่ายเลยนะเพราะว่าไขว้เลขแล้วเหลือน้อยไง เอาละสิ ที่รักพอใจไหมพอใจไหมคะเดี๋ยวอาจารย์แค่ให้ดูหลังกระถางธูปพี่ๆให้พี่ๆดูหลังกระถางธูปอีกนิดนึงนะคะ
เหลือหนึ่งตัวครับเหลือหนึ่งตัว
นะอีกหนึ่งตัวขออนุญาตตัดภาพมาที่อาจารย์แค่ขออนุญาตปล่อยสินค้านะคะ 3ชิ้น
ขั้นจังหวะ
ขั้นจังหวะนิดนึงเพราะว่า ระบบจะได้ตรวจจับว่าไม่ได้เป็นการแค่ให้หวยอย่างเดียวเป็นการCF สินค้านะคะใครที่อยากได้รุ่นนี้วันนี้นะคนดู 40,000 กว่าใช่ไหมแต่ให้ได้300ชุดวันนี้ปล่อยได้เท่านี้ใครอยากได้จี้พ่อปู่นะคะ
อ๋ออาจารย์เพิ่มให้ไปให้เป็น500แล้ว
500เหรอคะ
ให้เพิ่มไปให้
เอาให้ได้แค่500ใครอยากได้จี้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ปังที่สุดไหนแฟนเพจที่ได้ไปแล้วก็วันนี้นะคะงวดนี้จะจุดธูปให้ก่อนจะให้ไปเฉพาะคนที่ CF สินค้าวันที่30 31และ1เท่านั้นนะคะนะใครที่อยากได้เลขธูปใส่ไปในกล่องให้จุดก่อนนะงวดต่อไปนะคะของเดือนกันยาจะจุดก่อนใครอยากได้เหมือนตอนที่จุด023ให้แต่งวดนี้ไม่จุดเพราะสลับแฟนเพจอยากลุ้นตอนใกล้หวยออกแต่บังเอิญว่าเราสรุปกันใหม่แล้วว่าลอตเตอรี่เป็นไงคะที่รักพอจุดใกล้ๆหวยออก หาซื้อยากค่ะต่อไปอาจารย์แค่จะจุดให้เพื่อพี่ๆจะได้รับสินค้าและได้เลขธูปประมาณว่าไม่เกินวันที่10ใครอยากได้คะที่รักขารุ่นนี้รหัสพอพาน279เป็นรุ่นพญานาคที่ปังที่สุดที่อาจารย์เข้มีมาและการันตีด้วยดูคลิปวิดีโอย้อนหลังว่าตั้งแต่19มีนาที่ทำพิธีที่คำชะโนดจนถึงปัจจุบันนี้ เลขธูปไม่เข้าไปแค่งวดเดียวนอกนั้นเข้าหมดค่ะที่รักใครอยากได้รุ่นนี้ค่ะรหัสพอพาน279ราคา279บาทนะคะจากราคาเต็ม
เอา
800กว่าบาทนะ
อาจารย์สอพอพาน
800 กว่าบาทนะให้
พอพาน 279พ่อปู่นะครับแต่ไปดูเลขธูปแป๊บหนึ่งอาจารย์
279บาท ใช่ รุ่นนี้นะรุ่นนี้เนี่ย ได้
ไปดูหัวปลายธูปเลขธูปแป๊บหนึ่ง1 2 3 1 2 3อ้าวปลายธูปก็มาปลายธูปก็มา
ปลายทูบมาหรือยังจ๊ะ
อ่ะ
ปลายทูบมาหรือยังเอ่ย
เดี๋ยวมาลุ้นเดี๋ยวมาลุ้น
ยังไงอาจารย์
<laughs> มันมีเหลี่ยมเหลี่ยมมันมีเหลี่ยมเหลี่ยมนะอาจารย์
เล่าแล้วนะคะ
มันมีเหลี่ยมเหลี่ยมอาจารย์
นะที่รักใครอยากได้รุ่นนี้ค่ะ
มีเหลี่ยมเหลี่ยม
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทำพิธีแล้วปังมากรหัสพอพาน279เดี๋ยวจะจุดเลขธูปให้ทั้งสองแท่งไปในกล่องของกลางเดือนหน้าให้เรียบร้อยเลยนะคะ
คือวันนี้ใคร F นะ
ใคร F สินค้านะคะ
จะได้เลขธูปของงวดหน้าไปพร้อมกันเลย
ใช่รหัสพอพาน279รุ่นนี้หนุนดวงการเงินและโชคลาภประสบการณ์ที่เยอะที่สุดก็คือ รุ่นนี้แฟนเพจบางคนบอก5งวด4งวด เพราะตั้งแต่อาจารย์แค่ให้มา19มีนาจนถึงปัจจุบันเนี้ยเลขธูปเพิ่งไม่เข้าไปงวดเดียวอะที่รักคิดดูนะคะใครอยากได้รหัสพอพาน279ราคา279บาทหนุนดวงการงานการเงินและโชคลาภค่ะพ่อปู่ศรีสุโธรุ่นนี้มีแก้วนาคาเรียบร้อยเวลาใส่หันหน้าอย่างนี้นะคะนะพอพาน279แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากการันตีด้วยคลิปวิดีโอย้อนหลังคุณสามารถดูได้ในเพจจริงนะคะ โอนเงินบัญชีไม่ว่าคุณจะอยู่ดูอยู่ในเพจไหน วันนี้ถ้าคุณโอนเงินบัญชีบริษัทอรวรรณจิวสืบพงเครื่องรางมหารวย 99 เลขบัญชี 103 393 2967 นะคะคุณจะ
กันตอนนี้ 40,136 ท่าน 43,136 ท่านใครอยู่เพจจริงใครอยู่เพจจริงเดี๋ยว
ใครอยู่พันกว่าท่านนะคะที่รักนะคะ
742 425ครับ
จ้ะ ทันไหมนะคะเลขทูบมา
เลขทูปมา
742และ425รบกวนพิมพ์ให้หน่อยค่ะว่า425 สุดปัง425 สุดปังหุยที่รัก
425สุดปัง สุด ปัง
โชคหมู่ร่วมกันนะที่รักนะคะทันไหมที่รักทันไหมแคปไปนะนี่คุณนิกกี้บอกว่าลิฟใช้ดีมากๆเลยเนื้อเนียนหอมอ่อนๆนะคะกรอบกราบขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะพรุ่งนี้ขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันนะคะพรุ่งนี้ขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันหลายคนหลายท่านถามอาจารย์แค่ว่า ทำยังไงถึงถูกหวยบ่อย